คอลัมน์คนปลายซอย วันนี้ลิงกินกล้วยกี่ตัว ต้องถามท่านแล้วละว่าซักฟอกนายกลูกทักษิณ2 วันที่ผ่านไปเป็นไงบ้างครับ มันหยดติ๋งสมราคาคุยพรรคฝ่ายค้านไหม ผมมัวแต่ป่วยรายเดือน รำคาญโรคล่าชีวิต เลยหนีมันไปเที่ยว มันก็ยังอุตส่าห์ตามไป มันตามไปเราก็หนีกลับ ครั้นจะร้อง กี้ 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 เพื่อเรียกแรง นั่งดูหน้าจอ ก็ไม่ไหว พักเอาแรงสักคืน เพื่อจะฝืนมาทำงานหาเงินไปเลี้ยงโรงพยาบาล จากที่เคาะถามในที่ทำงาน เขาบอกในภาพรวมว่า ฝ่ายค้านพรรคประชาชนเที่ยวนี้ ปรับลุกการอภิปรายจากรุ่นใหม่ ร่างกายอยากปะทะ เหมือนเหล้าบ่มผ่านไปหนึ่งสมัย ความร้อนแรงในลีลาท่าทางและน้ำเสียงอภิปราย ดีกรีลดกร่างลง จากรุ่นใหม่เลือดร้อน ประสบการณ์บ่มหมักสู่ขั้น วัยกำลังใช้งาน ทางพูดจาลีลาท่าทาง ค่อยละเมียดละไม สุขุมนุ่มลึก ไม่บาดคอบาดตีนผู้ชมผู้ฟังเหมือนเมื่อก่อน และผมดูตามโซเชียล ถึงขั้นมีคนออกโพสต์ เมื่อก่อนเคยเกลียดรุ่นใหม่พวกนี้ ที่กร่างดิบไม่รู้จักแยกแยะในความพอดี แต่ฟังอภิปรายรอบนี้ ถึงเกลียดยังไม่กลาย แต่ใจยอมรับได้ ในอภิปรายที่มีเนื้อหานำหน้า การพูดจากริยาเกรี้ยวกราด แล้วเขาก็ยกการอภิปรายของสสวิโรจน์ที่พูดถึงเรื่องการออกตั๋ว PN ของนายกล่อแหลม เข้าข่ายเจตนาเลี่ยงภาษี และสสโรมที่อภิปรายเรื่องชั้น 14 ลำดับความเจ๋ง ความกร่างกร้าว แบบดิบๆลดลงไป เสริมเน้นตำแหน่งดาวสะพานในอนาคตไม่หนีไปไหน ยังไม่หมดเท่านี้ หัวหน้าฝ่ายทีวีออนไลน์ไทยโพสต์เจอหน้าผม เขายังถาม เมื่อคืน หมายถึงคืนวันที่ 24 มีนาตอน 5 ทุ่ม ดูสสพริตอภิปรายหรือเปล่า พอผมบอกไม่ได้ดู เพราะ 5 ทุ่มผมหงายเก๋งไปแล้ว เขาก็บอกว่า เที่ยวนี้พริตอภิปรายดีมาก เรื่องขัดขวางประชาธิปไตยหรืออะไรนี่แหละ ถามว่าดียังไง เขาว่าอภิปรายแยกแยะเป็นเรื่องๆ เป็นหมวดหมู่ ลำดับความเป็นขั้นเป็นตอนเข้าใจง่าย อภิปรายดีเลยแหละ น่าฟัง เขาว่างั้น สรุปแล้วตัวท็อปพรรคประชาชน ทั้งวิโรจน์ ทั้งโรม ทั้งพริต ทั้งเนื้อหาลีลาและคารมคมคำ แฟนก้าว แฟนใหม่ ชมกันตรึม ผมมาได้ดูอภิปรายหน้าจอก็ตอนบ่ายที่สำนักงาน ตอนสสไหมสิริกัญญาสับนายกหางแมงป่องคาเขียง ก่อนเขียนลงถังขยะด้วยเรื่องบริหารเศรษฐกิจ จากที่ตะโกนรวยไปด้วยกันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไปด้วยกัน เอาเข้าจริงต้องเอาหนังควายจากแห้งมาต้มแบ่งกันกิน อดอยากปากแห้งไปด้วยกัน ลำบากยากจนไปด้วยกัน อับอายที่มีนายกเจนวายลงทุ่งควายเรียกพี่ เดือดร้อนพี่ชัยขุนคลังในคอกพ่อ ต้องควานเศษเนื้อขึ้นมารักษาหน้าผู้นำ มีกินมีใช้พวกเราจะรวยไปด้วยกัน ด้วยการกางตำราเศรษฐศาสตร์สาธยาย ปีนี้จะโต 3% ปีต่อไปจะโตขึ้นอีก ทำนองว่าให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลไปสักชาติรับรองเศรษฐกิจไทยโตนำหน้าใครๆในอาเซียน สรุปเที่ยวนี้พรรคประชาชนเตรียมตัวมาดี เรียกว่ารู้จักใช้อดีตให้เป็นประสบการณ์ในปัจจุบัน แม้ยังไม่ถึงขั้นเลิศแต่การปรับทัศนคติตัวเองได้ขนาดนี้ ถ้าลงตะไบอีกหน่อยบอกเลยว่ามีอนาคตแม้หนังที่ฉายจริงเรื่องดีลแลกประเทศไม่มีทีเด็ดตื่นเต้นเร้าใจเหมือนในหนังโฆษณาและแผ่นโปสเตอร์สักเท่าไหร่ ได้ขนาดนี้นับว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วล่ะ เหตุที่คนในสังคมการบ้านการเมืองส่วนใหญ่ให้คะแนนความพึงพอใจฝ่ายค้านในการอภิปรายครั้งนี้ คะแนนมาจากไหนรู้ไหม บอกได้เลย ว่ามาจากความน่ารังเกียจน่าขยะแขยงที่คนไทยยอมรับไม่ได้ในกริยาการโง่และอวดหยิ่ง ทำจิกตากรอกไปมาเบะบูดปากซ่อนยิ้มหยันอภิปรายฝ่ายค้าน ทำนองช่างมันฉันไม่แคร์ ยกมือกูก็ชนะ ประมาณนั้น ที่สำคัญแก้ข้อกล่าวหาสสวิโรจน์ไม่ได้ก็ยกความเข้าข่มด้วยถ้อยคำว่า แม้ฉันจะอายุน้อยกว่าท่านแต่ดิฉันมั่นใจว่าเสียภาษีมากกว่าท่านแน่นอนนั้น นอกจากเป็นคนละเรื่องคนละประเด็นที่เขาตั้งข้อกล่าวหาในการอภิปรายแล้ว อุ๊งอิ๊งควรทราบ รวยจนไม่ได้เป็นเครื่องหมายคนดีคนเลว คนซื่อสัตย์คนคดโกงคนมีสมองคนหรือคนมีสมองควาย คุณสมบัติพื้นฐานความเป็นคนง่ายๆขั้นต้นแค่นี้อุ๊งอิ๊งยังแยกแยะเพื่อรับรู้ไม่ได้ แล้วจะมาเป็นนายกนำบริหารประเทศ ไม่ต้องคิดแค่ในความรู้สึกมันก็สุดทุเรศเวทนาแล้ว เพราะด้วยกรรมเวรคนไทยหรือกรรมเวรประเทศชาติแต่ปางไหนก็ไม่รู้ วันนี้จึงทำให้หญิงมีแต่กะโหลก และบังเอิญมีเงินอันมีที่มีสับสนมาเป็นนายกบริหาร ดีอยู่อย่างเดียวที่หญิงมีแต่กะโหลก วันนี้ทำให้หญิงมีแต่กะโหลก อีกคนที่เคยเป็นนายกกลายเป็นหญิงที่ดูดีกว่าขึ้นมาทันที เพราะในกะโหลกเธอยังพอมีสมองอยู่บ้าง ตอนนี้เกรดไทยเกรดเขมรด้านบริหารในสายตาสังคมโลก มาตรฐานเดียวกันเปียบเลย จากพ่อส่งต่อลูกเป็นการสืบต่ออำนาจแท้จริงเพื่อควบคุมประเทศสู่ความมั่งคั่งพวกพ้องและวงตระกูล มันไม่ใช่แค่วาทกรรมที่เคยใช้โจมตีสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แม้กระทั่งพรรคประชาชนเองที่เป็นขมิ้นกับปูนพลเอกประยุทธ์เมื่อวานฟังแว่วๆสส.สิริกัญญายังบอกว่า สมัยพลเอกประยุทธ์บริหารเศรษฐกิจยังดีกว่านี้ผมว่าคนที่ติดตามการอภิปรายตลอด2วันที่ผ่านมาซึ่งจะโหวตไว้วางใจไม่ไว้วางใจกันตอนเช้าวันนี้ 26 มีนาคม ประเด็นใหญ่อยากฟังอยากดูนายกอุ๊งอิ๊ง ว่าจะลุกขึ้นโต้ฝ่ายค้านว่าอย่างไรบ้าง แต่อุ๊งอิ๊งกลับทำให้ทุกคนผิดหวังและความทุเรศความอัปยศอดสูเข้ามาแทนที่เห็นเธอลุกขึ้นลอยหน้าทำว่าข้าเก่งข้าแน่ แล้วอ่าน iPad ตามที่ไอ้พวกควายเฒ่าในคอกพ่อเขียนป้อนเข้ามาให้อ่านชนิดถามแมวตอบหมาแล้วนึกว่าเท่อ่านคำที่เขาประดิษฐ์เป็นลีลามาให้อ่านเสียดสีเย้ยหยันฝ่ายตรงข้ามแถมทำหน้าทำตา อุ๊ย เอาสิตบมาฉันก็ตบไป อย่างกับลุงป้อมพลเอกประวิตรผมดูในคลิปตอนอุ๊งอิ๊งลุกขึ้นใช้คำพูดล้อเลียนและทำเป็นดูนาฬิกาที่ข้อมือ โถ อุ๊งอิ๊งเอ๋ย เรื่องนาฬิกาลุงป้อมน่ะ จะของเพื่อนหรือของใครก็ช่าง เทียบกับพ่อใครสักคน โกงชาติโกงประชาชนทั้งแผ่นดินต้องหนีคดีคอร์รัปชันไป17ปี กลับมายอมรับสารภาพว่าโกงจริงศาลพิพากษาจำคุก8ปีลุงป้อมแค่เอานาฬิกาเพื่อนสมัยนักเรียนมาใส่ซึ่งไม่ได้โกงมาไม่ได้คอร์รัปชันมา อย่างเก่งราคาก็ไม่ถึง10ล้าน อุ๊งอิ๊งเสียดสีเยาะหยัน แต่เมื่อเทียบกับเงินที่ไอตัววายร้ายโกงชาติโกงแผ่นดินไปเป็นหมื่นๆล้านตรงนั้นอุ๊งอิ๊งกลับไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ เอาล่ะครับวันนี้ผมเหมือนเพิ่งกลับมารายงานตัว จะคุยให้เต็มพิกัดจากเรื่องที่ฝ่ายค้านอภิปรายและฝ่ายนายกถามวัวตอบควายก็คงกระพร่องกระแพร่งข้อมูล ก่อน2 ยามเมื่อคืนเขาก็ปิดอภิปรายเพื่อมาโหวตกันในเช้าวันนี้ ก็คอยดูผลแพ้ชนะกัน4 โมงก็แล้วกัน ความจริงไม่ต้องรอโหวตก็รู้แล้ว ประชาธิปไตยระบบสภาเขาไม่ได้วัดความถูกความผิดด้วยคุณธรรมสำนึกมนุษย์ แต่เขาใช้ระบบฝ่ายไหนมือมากกว่าฝ่ายนั้นก็ชนะไป ซึ่งเป็นประชาธิปไตยระบบมนุษย์วัตถุ ฉะนั้นไม่ต้องลุ้นก็ได้ ยังไงยังไงฝ่ายรัฐบาลที่ถามวัวตอบควายก็ชนะวันยังค่ำ ลุ้นว่าจะมีลิงจากซีกค้านกี่ตัว ดอดกินกล้วยรัฐบาลเท่านั้นแหละ เปลวสีเงิน 26 มีนาคม 2568